สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ HR Knowledge ครับวันนี้นะครับ
อืม
เช่นเดิมครับแขกรับเชิญพิเศษของเรากับคุณณัฐอินทมานะครับที่เราจะมาเจาะลึกนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของการยื่นขอผศนะครับหรือผู้ช่วยศาสตราจารย์นั้น
ค่ะ ค่ะ อ่า step แรก
จะต้องทำอย่างไรมีรายละเอียดกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับพร้อมกับมีทริคและแนวปฏิบัติอย่างไรที่จะให้ท่านได้สามารถก้าวสู่ตำแหน่งได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับเริ่มต้นเลยครับ
อืม อืม ค่ะ อ่า เริ่มต้น
ครับ
ก็ขอสรุปก่อน
อืม
ก็คือเกณฑ์ผศเนี่ยที่จริงจะมีรายละเอียดค่อนข้างพอสมควรแต่ว่าวันนี้อาจจะมาถ่ายทอดให้อาจารย์ฟังโดยสังเขป
ครับ อ่า ครับผม
คร่าวๆก็คือถ้าอาจารย์จะยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการ
อืม
step แรกก็คือเมื่ออาจารย์มาเป็นอาจารย์ใช่ไหมคะแล้วอาจารย์ต้องยื่นตำแหน่งเนี่ยก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์
ครับ อืม
step แรกก็คือผศนี่แหละทีนี้ถ้าอยู่ในของมขเราเองตอนนี้เนี่ยหลักๆก็จะแบ่งเป็นกลุ่มที่
ครับ อืม
เรียกว่าเป็นข้าราชการ
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพนักงานมหาวิทยาลัย
สองกลุ่ม
สองกลุ่มนี้ที่เป็นอาจารย์ที่มีสิทธิ์ในการจะยื่นเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการของเราได้ก็คือเราก็จะมีหลักเกณฑ์ตาม
ครับ อืม
ประเภทของอาจารย์ถ้าอาจารย์เป็นข้าราชการก็ต้องดูข้อบังคับที่เกี่ยวกับข้าราชการถ้าอาจารย์เป็นพนักงานมหาลัยก็ต้องดูข้อบังคับที่เป็นพนักงานมหาลัย
อืม ครับ อืมอันนี้ตามระเบียบของ
ค่ะ ของมขเรากำหนด
ครับอืม
ค่ะ ก็คือมขเนี่ยเราก็มีการออกข้อบังคับมาสำหรับบุคลากรสองประเภทนี้ในการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการค่ะ
ครับ ชื่อข้อบังคับว่าอะไรนะฮะ
ถ้าข้อบังคับข้าราชการเนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะขึ้นชื่อข้อบังคับให้เนื่องจากข้อบังคับยาวก็หลักๆเราจะเรียกโดยย่อว่าข้อบังคับข้าราชการ 2565
อืม อ่า ครับ อ่า อ่านะครับจำให้ดีนะฮะ
ตอนนี้นะคะ 2565 นะก็จะเป็นข้อบังคับที่เป็นล่าสุดของเรา
ครับ อืม
และข้อบังคับที่เกี่ยวกับพนักงานมหาลัยก็จะเป็นข้อบังคับพนักงานมหาวิทยาลัย
ครับ
ขอนแก่นนะคะพศ 2565 เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีแขวนไว้ในเว็บไซต์ของกองทรัพยากรบุคคลนะครับท่าน่สามารถที่จะไปดูตัวเต็มได้นะครับ
ใช่ ใช ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เมื่ออาจารย์ศึกษาตามประเภทข้อบังคับของตัวเองแล้วถ้าอาจารย์เป็นข้าราชการก็ต้องดูตามเกณฑ์ของข้าราชการถ้าอาจารย์เป็นพนักงานมหาลัยเนี่ยก็มาดูข้อบังคับมหาลัย
ครับ อืม อืม
ทีนี้ในส่วนของเกณฑ์สองส่วนนี้เนี่ย
ครับ
สองประเภทนี้เนี่ยก็มีความเหมือนกันแต่อาจจะแตกต่างกันบ้างนิดนึงแต่หลักๆสาระสำคัญหลักๆเหมือนกันเลยสองกลุ่มนี้
อืม ครับ ครับ สาระ อ่า
เราแบ่งเป็น4องค์ประกอบด้วยกันค่ะอาจารย์ต้น
เป็นองค์สี่องค์ประกอบนะครับ
4 องค์ประกอบนะคะในการที่จะเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ
อืม ครับ
เริ่มแรกก็คือองค์ประกอบที่1คือคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก่อน
อ่า
อาจารย์ต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งก็คือเริ่มแรกก็คือวุฒิการศึกษาที่อาจารย์จบการศึกษามานะคะถ้าอาจารย์
ครับ อ่า
จบการศึกษาด้วยสูงสุดก็คือวุฒิปริญญาเอกจบด็อกเตอร์
ครับ อืม
ต้องทำงานมาแล้วอย่างน้อย1ปีและผ่านการประเมินทดลองงานตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด
อืม อืม
ก็1ปีนะคะด็อกเตอร์นะคะ
ครับอ่า
2ถ้าอาจารย์มีวุฒิการศึกษาปริญญาโท
ครับ
ปริญญาโทเนี่ย4 ปี
อืม
อาจารย์ต้องทำหน้าที่ตำแหน่งอาจารย์เนี่ยมาแล้วอย่างน้อย4
อื
ปี
มสอนมาแล้ว4 ปี
ใช่สอนมาแล้ว4 ปี
สอนมาแล้ว 4ปี
สุดท้ายก็คือปริญญาตรี
ครับ
ปริญญาตรีเนี่ยนานหน่อย6 ปี
อืม
อาจารย์ต้องมีวุฒิการศึกษาที่ปริญญาตรีเนี่ยสอนมาแล้ว6 ปีด้วยกันค่ะ
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเบื้องต้น
อ่า
ของอาจารย์ทั้งข้าราชการและพนักงานเนี่ยเหมือนกันกำหนดเช่นเดียวกัน
อืม ของกลุ่มที่สำเร็จระดับปริญญาเอกนั่นก็คือสอนแล้ว2ภาคการศึกษาก็จะอยู่ในห้วง1 ปี
ใช่
นะครับอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นเกณฑ์ที่มหาลัยกำหนด
ครับ อืมอันนี้คือคุณสมบัติข้อแรกนะฮะ
ใช่
อ่ะต่อไปเลยครับองค์ประกอบที่2 ครับ
step ที่ 2 เมื่ออาจารย์มีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของอาจารย์แล้วตรวจสอบ
ครับ อืม
เช็คตัวเองแล้วว่ามีคุณสมบัติตามข้อไหน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าอาจารย์จบด็อกเตอร์1 ปีสอนมาแล้ว1
อ่า
ปีเนี่ย
ครับ
ผ่านการทดลองงานเรียบร้อยแล้ว step ต่อไปทำยังไง
อืม
อาจารย์ต้องผ่านการประเมินการสอน
อืมประเมินการสอน
ข้อที่ 2 ก็คือประเมินการสอน
ครับ
อาจารย์ติดต่อไปที่ HR ของคณะที่อาจารย์สังกัดอยู่นะคะ
อืม ครับติดต่อ
ก็ติดต่อได้เลยว่าอาจารย์มีความประสงค์ที่จะยื่นขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ
ครับ อ่า
คณะก็จะพาอาจารย์ดำเนินการในส่วนของการเตรียมเอกสารเพื่อเข้าสู่กระบวนการประเมินการสอน
ครับ
คณะเนี่ยเนื่องจากว่ามหาลัยเรามีการมอบอำนาจให้คณะดำเนินการอาจารย์ก็ติดต่อได้ที่คณะเลยคณะก็จะ
อ่า ครับผม สามารถ ไปแจ้งความประสงค์ได้ที่งานบุคคลนะครับที่ของคณะได้เลยนะ
ใช่ อ่า ใช่คณะก็จะให้คำแนะนำในการปรึกษาว่าอาจารย์ต้องเตรียมเอกสารหรือต้องทำอะไรบ้างขั้นตอน
อืม มีข้อมูลอะไรบ้างมีแบบฟอร์มอะไรบ้าง่นะครับซึ่งอันนี้อาจารย์ต้องเน้น
ใช ใช่ค่ะ
แม่นยำด้วยนะ
ใช่ใช่
ต้องแม่นยำแล้วก็ตรวจเช็คให้รอบคอบนะครับถามให้ละเอียดเลยเพื่อจะไม่ได้เสียเวลาเนาะ
ใช่ก็ ใช่ค่ะแต่หลักการในการประเมินการสอนที่มหาลัยกำหนดเนี่ยเราก็มีการออกประกาศในการประเมินการสอนให้ทุกคณะเนี่ยดำเนินการตามมาตรฐานที่มหาลัยกำหนดนะคะแต่ว่าการดำเนินการภายในเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับส่วนงานดำเนินการเราก็มอบอำนาจให้ทางส่วนงานที่อาจารย์สังกัดเนี่ยดำเนินการแต่ว่าหลักการที่เรากำหนดไว้ก็คืออาจารย์ที่จะประเมินการสอนเนี่ยต้องมี
ครับ อืม ครับ อืม
ได้รับภาระในการสอนที่มีรายวิชาอย่างน้อย3หน่วยกิต3 หน่วยกิต
รายวิชา 3หน่วยกิตเนาะ
ใช่ค่ะในระบบทวิภาค
อ่า ครับ
ที่มหาลัยกำหนดนะคะก็คือต้องมีการสอน
อืม
อย่างน้อย3หน่วยกิต
อืม 3หน่วยกิต2ภาคเรียนไหมฮะ
อันนี้ก็ ใช่ค่ะ2 เทอมนะคะอาจารย์ก็ติดต่อได้เลยที่คณะว่าอาจารย์มีชั่วโมงสอนแบบนี้แล้วเอกสารต้องดำเนินการเตรียมอะไรบ้างคณะก็จะให้คำแนะนำอาจารย์ค่ะ
อ่า 2ภาคการศึกษา อืม อ่า อันนี้คือกระบวนการที่2นะครับเมื่อคุณสมบัติพร้อมนะครับเริ่มประเมินการสอนซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ต้นสังกัดเลยนะครับที่จะเป็นผู้ดำเนินการซึ่งท่านก็สามารถที่จะปรึกษาหารือกับงานบุคคลที่คณะได้เลยนะครับอ่ะกระบวนการที่3ครับผม
อืม ใช่ ใช่ใช่ค่ะ เมื่ออาจารย์มีคุณสมบัติแล้วประเมินการสอนผ่านแล้ว
ครับ ครับ ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แต่ว่าเงื่อนไขประเมินการสอนเก็บไว้ได้3 ปีนะคะ
3 ปี
เมื่อมีผลคะแนนการประเมินการสอนแล้วผ่านการประเมินการสอนอาจารย์ต้องวางแผนดีๆว่า
ครับ
3 ปีนี้ประเมินการสอนต้องยังไม่หมดอายุ
อืม
ทีนี้เมื่อมีประเมินการสอนเสร็จ step ถัดไปคือข้อที่3ก็คือ
ครับ
มีผลงานทางวิชาการที่มหาลัยกำหนด
อ่าอันนี้ต้องสามารถทำควบคู่กันได้เลยนะครับ
ทำควบคู่กันไปเลยตั้งแต่อาจารย์มาบรรจุเนี่ยอาจารย์วางแผนในการทำผลงานทางวิชาการไว้ได้เลย
อืม ครับ
ซึ่งผลงานทางวิชาการเนี่ยถ้าตามหลักเกณฑ์ที่ข้อบังคับที่มหาลัยกำหนดนะคะ
ครับ
ทั้งข้าราชการและพนักงานเนี่ย
อืม
เราจะแบ่งเป็นหลักๆ3กลุ่มด้วยกัน
สามกลุ่มนะครับ
กลุ่มที่1คืองานวิจัยซึ่งอาจารย์เนี่ยเป็นภาระหลักที่อาจารย์ต้องทำอยู่แล้วผลงานวิจัย
อืม อืม ครับ
2ก็คือกลุ่มผลงานทางวิชาการในลักษณะอื่น
อืม
ซึ่งมี12ประเภทเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่ามีประเภทอะไรบ้าง
อืม มีประเภทไหนเดี๋ยว
รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มตำราหนังสือและบทความทางวิชาการ
ดู ครับผม อืม อืม
อันนี้จะเป็นหลักๆที่เรากำหนดไว้ว่าเป็นผลงานทางวิชาการที่สามารถนำมาใช้ยื่นในการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการได้
อืม ซึ่งจะเป็นส่วนเลือกไหมครับว่าอาจารย์จะยื่นใน
ก็จะเป็นการเลือก
ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าต้องมีทั้งสามตัว
ใช่ ถ้าในเกณฑ์ของการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการผศ
ครับ
จะประกอบไปด้วย
อืม
1อาจารย์เลือกได้นะคะอาจารย์เลือกได้
ครับ ต้อง
1ว่าจะยื่นงานวิจัยอย่างน้อย2เรื่อง
อ่า ครับ
อย่างน้อย2เรื่องนะคะ
ต้องสองเรื่อง
ซึ่งตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารระดับชาติหรือนานาชาติตามที่มหาลัยกำหนดซึ่งตรงนี้อาจารย์อาจจะศึกษาระเบียบหลักเกณฑ์ในเอกสารแนบท้ายของข้อบังคับได้
อ่า ครับ อ่า
ในเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ
อืมก็มีเกณฑ์ด้วยมีอ่าอ่ยู่ในระดับฐานไหนด้วยเนาะนะครับอันนั้น
ใช ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อันที่2ข้อ2ก็คือ
ครับ
ถ้าไม่ส่งงานวิจัย2ชิ้นได้ไหมได้
อืม
อาจารย์ก็ส่งงานวิจัย1บวกกับผลงานทางวิชาการในลักษณะอื่นใน12ประเภทนั้นอีก1ชิ้น
อืม อ่าก็คือ
รวมเป็น2
ก็คืออย่างน้อยสองประเภทแรกคือวิจัย
2 เรื่อง อย่างเดียวเลย 2
นะครับวิจัยสองเรื่องนะครับอันที่สองเฮ้ยไม่อยากทำวิจัยทำไม่ทัน
ค่ะ ทำไม่ทัน
สองแล้ว กระบวนการที่วิธีที่สองก็คือเลือกอยากเอาวิจัยหนึ่งเรื่อง
วิจัย 1เรื่องก็ได้
หรือหนังสือ
แล้วก็บวกกับผลงานทางวิชาการในลักษณะอื่นอีกหนึ่ง
อ่า อ่า
เรื่องด้วยกัน
ซึ่งหนึ่งเรื่องในลักษณะอื่นก็คือ12
ใช่ใช่ค่ะ
ประการที่เราขึ้นไว้
และข้อสุดท้ายก็คือ ทำงานวิจัย 1เรื่องนะคะ
ครับ อืม
บวกกับตำราหรือหนังสือก็ได้อย่างน้อย1เล่ม
อืม
ก็จะเป็น2ชิ้น ปริมาณที่กำหนดในการยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการเป็นผศเนี่ยเรากำหนดปริมาณอยู่ที่2
ครับ อ่า
และคุณภาพนะคะอาจารย์จะต้องมีคุณภาพผ่านระดับ
ครับ
B ซึ่งเกณฑ์เนี่ยก็จะมีการกำหนดคุณภาพเป็น3ระดับด้วยกัน
อืม อืม
ระดับ B ระดับ A และระดับ A บวก
ครับ
แต่ว่าระดับผศที่จะผ่านผศเนี่ยเราต้องการผ่านแค่ระดับ B ก็พอ
อืม
2ชิ้นต้องได้ระดับ B
ทุกชิ้นงานเลย
ใช่ค่ะทุกชิ้นงานต้องได้ระดับ B
นะครับ อ่า ทุกชิ้นงานมีคุณภาพระดับ B ขึ้นนะครับว่าก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาอยู่ช้อยไหน
ใช่ ใช่ใช่
ช้อยหนึ่งวิจัยสองเรื่องนะครับหรือว่าทำวิจัยไม่ทันวิจัยหรือเอกสารตำราใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
12รายการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับหรือวิธีการที่3ก็ได้เผอิญว่าเป็นคนชอบเขียนเนาะ
อ่า ใช่
เป็นวิจัยแล้วก็เป็นตำราก็ได้นะครับ
ใช่หรือหนังสือก็ได้หนึ่งเล่มใช่ค่ะแล้วก็จะมีเงื่อนไขที่ระบุไว้ก็คือ
หรือหนังสือก็ได้นี่นะครับ ครับ อืม
ผลงานทางวิชาการที่เป็นงานวิจัยเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งเรื่องนะคะที่มีคุณภาพผ่านระดับ B เนี่ยเราขอให้อาจารย์มีสถานะการมีส่วนร่วมในผลงานเนี่ยเป็น ผู้ประพันธ์อันดับแรกหรือผู้ประพันธ์บรรณกิจหรือที่เราเรียกโดยภาษาอังกฤษก็คือ
อา
first author
อืม
หรือเป็น corresponding author อย่างน้อยหนึ่งเรื่อง
อืมก็คือเป็นคนแรกเลย
อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ใช่เป็นชื่อแรกเป็นชื่อแรก
เป็นคนเขียนหลัก เป็นผู้เขียนหลักเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไข
ครับ
ส่วน detail ตรงนี้เนี่ยที่อาจารย์อาจจะปรึกษาทางทีมงานก็ได้แต่หลักๆก็คือปริมาณอย่างน้อยงานวิจัย2ชิ้นก็ได้
ครับ อืม
ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่อาจารย์ส่วนใหญ่อาจารย์มขส่วนใหญ่นิยมยื่นก็ยื่นงานวิจัยอย่างน้อย2ชิ้นค่ะ
ครับ อืม อืมอันนี้ก็ต้องดูรายละเอียดดีอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะเผลอเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
โครงการนี้เราก็ทำโครงการนี้เราก็ทำแต่อาจจะดูสัดส่วนของรับผิดชอบ
อ่าใช่ ใช่
ในผลงานนั้นๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ก็ต้องตอนที่อาจารย์วางแผนในการทำผลงานทางวิชาการเนี่ยอยากให้อาจารย์ศึกษาหลักเกณฑ์นิดนึงว่า
อ่า ครับ
เกณฑ์การเผยแพร่ที่จะเอาผลงานวิจัยเนี่ยไปเผยแพร่เนี่ยเข้าข่ายตามหลักเกณฑ์ที่มหาลัยกำหนดไหมเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการอยู่ระหว่างการเตรียมการในการทำผลงานทางวิชาการ
อืม อืม ครับก็เหมือนกับการตรวจมาตรฐานเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตรวจมาตรฐานตรวจคุณภาพว่าเราอยู่ในเกณฑ์ที่
ใช่
เป็นที่น่าเชื่อถือรับรองนะครับเพ่ราะบางทีเราอาจจะเอางานมาแบบอุ๊ยอยู่ในช่วง
ใช
ในการเผยแพร่ที่มีปัญหาหรือมีข้อกังอันเนี้ยก็
อ่า ใช่
อาจจะทำให้ท่านล่าช้าได้นะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังในการไปตีพิมพ์เผยแพร่ด้วยค่ะ
อืม อืมครับอ่ะคุณสมบัติครบประเมินการสอนแล้วผลงานครบอ่ะข้อสุดท้ายครับ
ผลงานครบ ยื่นขอเลยค่ะอาจารย์
อ่า
เมื่อมี3ส่วนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้ว 3องค์ประกอบนี้ครบเรียบร้อยอาจารย์ยื่นขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการได้ที่คณะเลย
ครับ อืม
ก็ไปแจ้งความประสงค์ใช่ค่ะก็ไปแจ้งความประสงค์ที่คณะส่วนงานที่อาจารย์สังกัดอยู่
อาก็ยื่นผ่านคณะ นะครับ อืม
ว่ามีความต้องการจะยื่นขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ
อืม
ตามหลักเกณฑ์ที่มหาลัยกำหนดต้องการขอเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์
อืม ในการ ขอตำแหน่งระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์นี้
ถ้าผศตอนนี้เนี่ยเรามี2วิธีด้วยกันค่ะอาจารย์วิธีที่1เราเรียกว่าโดยวิธีปกติ
ครับ ครับ
วิธีปกติเนี่ยก็คือกลุ่มอาจารย์ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์นั่นแหละ
อืม อาครับ
ก็คือมีด็อกเตอร์จบด็อกเตอร์มา1 ปีนะคะทำการสอนใช่
ครับ อืมอย่างที่เรา พูดกันมาแล้ว
หรือ อีกอันนึงวิธีพิเศษ
ครับ
วิธีพิเศษนี่ก็คืออาจารย์ที่มีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเนี่ยยังไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์อย่างเช่นอาจารย์ยังปฏิบัติงานด็อกเตอร์เนี่ยยังไม่ถึง1ปีแต่ต้องการที่จะยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการหรืออาจารย์มีวุฒิปริญญาโทเนี่ย
ครับ ครับ พออืม ครับ
แต่ว่าต้องการยังสอนมาไม่ถึง4ปีอาจจะสอนแค่2ปีแล้วต้องการยื่นเลย
อืม ครับ อืม
เนี่ยสามารถยื่นได้นะคะแต่ว่าเป็นการยื่นโดยวิธีพิเศษ
อืม อ๋อเนี่ยอันนี้คือก็คือเปิดช่องให้
ซึ่ง ใช่มหาลัยก็คือเปิดช่องไว้ให้เป็นโดยวิธีปกติกับวิธีพิเศษ
อืม ผลเกณฑ์ผลงานหรืออะไรต่างๆนี้
เกณฑ์ก็จะการตัดสินแตกต่างกัน
อืม ครับ
ถ้าโดยวิธีปกติเนี่ยผ่านระดับ B ใช่ไหมคะ
B ครับ
เราจะมีผู้ทรงคุณวุฒิในการประเมินผลงานทางวิชาการ3ท่าน
ครับ
ถ้าผ่านโดยวิธีปกติเนี่ยโดยทั่วไป เกณฑ์การตัดสินเนี่ยเสียงข้างมาก2ใน3เนี่ยเราให้ผ่านแล้ว
อืม
ระดับผศ.
ครับ
แต่ถ้าโดยวิธีพิเศษ3ท่านนั้นที่เป็น leader ต้องให้เอกฉันท์
อืม
ระดับ B
ครับ
ระดับผ่านเนี่ยเท่ากันปกติกับพิเศษเนี่ยระดับผ่านเหมือนกันแต่แตกต่างกันที่ถ้าปกติเนี่ยต้องเสียงข้างมาก
ครับ อืม
ก็ผ่านแต่ถ้าเป็นวิธีพิเศษเนี่ยก็คือต้องเอกฉันท์เท่านั้น
ครับ ก็คือ3ท่านเลย
3 เสียงใช่3 ท่าน
3 เสียง
ต้องโหวตให้เลย
ครับ
ก็คือห้ามมีเสียงแตก
อืม
อันนี้ก็สามารถแต่งตั้งใน วิธีปกติได้
อา นะครับสำหรับแนวปฏิบัติของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของพวกเราโดยงานพัฒนานะครับนะครับมีแนวปฏิบัติในการขอตำแหน่งอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ แนวปฏิบัติตอนนี้นะคะในการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการของมข.เรานะคะก็คือเรายื่นอาจารย์เมื่อมีคุณสมบัติตามที่เราคุยกันมาแล้วอาจารย์ครบถ้วนแล้วเนี่ยก็ยื่นความต้องการแจ้งความประสงค์ไปที่ส่วนงานก่อน
ครับ อืม
ว่าอาจารย์ต้องการจะยื่นขอผศ.แล้วนะ
ครับ
อาจารย์คุณสมบัติพร้อมแล้วผลงานพร้อมแล้ว
อืม
ยื่นไปได้เลยติดต่อที่คณะ
ครับ
เมื่อคณะ พิจารณาเสร็จกลั่นกรองคณะจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบคุณสมบัติของอาจารย์ตามที่มหาลัยกำหนดก็กลั่นกรองมาแล้วก็ เมื่อผ่านกระบวนการคณะส่งมาที่มหาลัย
ครับ
มหาลัยก็คือกองทรัพยากรบุคคลที่ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการนะคะ
อา ครับ อืม
ก็อยู่ที่งานพัฒนาก็จะเป็นผู้ที่รับเรื่องแล้วก็แนวปฏิบัติในการแต่งตั้งตรงนี้สำคัญมาก
อานะครับ
เมื่ออาจารย์
อืม
ส่งไปที่คณะเสร็จ
ครับ
3 วัน
อืม
คณะกรรมการประจำคณะเห็นชอบเสร็จเรียบร้อย
ครับ
แล้วภายในวันถัดมา
อืม
ส่งเรื่องมาที่เอกสารส่งมาที่กองทรัพยากรบุคคลภายใน3วันทำการ
ครับ
นับถัดจากวันประชุมคณะกรรมการคณะเนี่ย
อาหลังจากคณะอนุมัติ
หลังจากนั้น หลังจากคณะอนุมัติเนี่ยวันแต่งตั้งเนี่ยอาจารย์ได้ตั้งแต่วันที่ประชุมคณะกรรมการประจำคณะเลย
อืม อื ม
แต่ถ้าเกิน3วันทำการนับถัดจากวันประชุมคณะกรรมการประจำคณะ
ครับ ครับ
จะยึดถือวันที่กองทรัพยากรบุคคล
อา
รับเรื่องเป็นวันแต่งตั้งถ้ากรณีอาจารย์ได้รับการอนุมัติจากสภามหาลัย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแนวปฏิบัติเบื้องต้น
อืม ครับ
ที่ทางมหาลัยกำหนดค่ะเรื่องวันแต่งตั้ง
อืม
การขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการของอาจารย์เมื่อกระบวนการยื่นมาที่มหาลัยแล้ว
ครับ
เรียบร้อยกองทรัพยากรบุคคลจะทำหน้าที่ในการกลั่นกรองผลงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตรวจสอบนะคะว่าที่ส่วนงานเสนอมาเนี่ยถูกต้องครบถ้วนไหม
ครับ
เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่มหาลัยกำหนดไหมนะคะซึ่งเรามีการประชุมทุกวันพฤหัสที่ 3ของเดือน
อืม อา ย้ำเลยนะครับ
พฤหัสบดีที่3ของทุกเดือนนะคะซึ่งเรามีปฏิทินกำหนดไว้เรียบร้อยว่า
อืม ครับ
เราจะมีคณะกรรมการซึ่งเรียกว่าคณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการ
อืม
ของมข.
ครับ
หรือเรียกโดยย่อว่ากพว
อาครับผม
กพว.ก็จะทำหน้าที่ในการ พิจารณาเอกสารคุณสมบัติผลงานทางวิชาการก่อนที่จะส่งออกให้กับ
ครับ
leader
ก่อนที่จะไปถึงผู้ทรงพิจารณานะครับถ้าหากในระหว่างนี้มีการแก้ไขหรือคำแนะนำต่างๆก็มีการแจ้งให้เจ้าตัวทราบนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ เราก็จะมีการแจ้งทีมงานที่เราได้เปิดตัวคลิปแล้ว
ครับ
ก็จะ4ท่านนี้แหละค่ะ4 คนนี้แหละในการทำหน้าที่แจ้งอาจารย์ไปว่าเอกสารตรงไหนที่ยังไม่ครบถ้วนยังไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ต้องแก้ไขในสาระสำคัญต่างๆเนี่ยก็จะมีทีมงานกองทรัพยากรบุคคลเราให้คำแนะนำ
ครับ ครับ ถ้าเห็น4 คนนี้ไปอย่าเพิ่งคิดว่าเป็น
ใช่ค่ะอาจารย์ <chuckles>
call center นะครับพอเราเปิดสวัสดีค่ะทันทีเลย
ใช่ใช่ค่ะ
พยายามคุยพยายามถามกันนิดนึงเนอะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์อย่าเพิ่งวางสายเรานะ <chuckles>
ถามแซวกันอาจารย์บอกว่าโอ้ไม่ใช่ call center หรือเปล่ากดตัดวางสายนะฮะท่านอาจจะเสียสิทธิ์ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่ง ใช่ใช่ค่ะก็จะมีเบอร์วิชาการเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์วิชาการไว้ให้ว่าให้อาจารย์เมมไว้เลย
ครับเดี๋ยวคือ อาจารย์เมมไว้เลยนะครับว่าเบอร์นี้โทรไปนะครับว่าเสียง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เบอร์มิจฉาชีพนะ
ถามเลยว่าใช่คุณนัทหรือเปล่าคุณนฤมลหรือเปล่าคุณอุไรพรหรือเปล่าหรือว่าคุณอัชราหรือเปล่านะครับอันนี้ถามไม่ชัดนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นสี่คนนี้ในการดูแลอาจารย์
ครับ
เวลาที่อาจารย์ยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการมาค่ะ
บอกปุ๊บแก้ปั๊บแล้วก็รีบมาส่งเลยนะครับอาจารย์
อ่า ใช่
เดี๋ยวจะรอเวลากันนานนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นก็ถือว่าใน4กระบวนการขั้นตอนนะ1ดูคุณสมบัตินะครับ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะก็มาปุ๊บมีความพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับแล้วก็มีการประเมินการสอนอันนี้แจ้งความประสงค์ที่คณะของเรานะครับแล้วก็ผลงานเราจะเลือกมีส่วนใหญ่แล้วทุกท่านขยันทำวิจัยอยู่แล้วนะครับอันนี้
อ่า ใช่ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ
ผลงานเราอยู่ระดับ B ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าแต่ละท่านมีผลงานตีพิมพ์ระดับนานาชาติทั้งนั้น
ระดับ B อ่า ใช่
นะครับเราก็สามารถมายื่นได้หรือเลือกกระบวนการจะเป็นวิธีพิเศษหรือปกติ
อ่า
นะครับเราก็ดูเงื่อนไขนะครับแล้วก็ดูความพร้อมของพวกเรานะครับเมื่อเสร็จแล้วปุ๊บก็รีบแจ้งดำเนินการที่คณะเลยนะครับพอทางคณะ
ของแต่ละท่าน ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แจ้งเรื่องมาทางเรานะครับเราก็อย่างที่บอกไปว่านับตั้งแต่วันประชุมใช่ไหมครับถ้าเกิน3วันทำการนะครับก็จะนับ
อ่า ใช่ค่ะ
ถึงวันที่
กองทรัพย์
กองทรัพยากรบุคคล
รับเรื่องค่ะ
นะครับ แล้วก็ทุกวันพฤหัสที่3 ของเดือนนะครับซึ่งเป็นปฏิทินการดำเนินงานของพวกเรานี่แหละนะครับกำหนดไว้แล้วว่าเราจะพิจารณาเบื้องต้นคัดกรองนะครับเพื่อจะช่วยดูช่วยทุกท่านนะครับว่าเฮ้ยผลงานหรือยังมีอะไรที่จะ
อันนี้ ของทุกเดือนอืม ใช่ เป็นไปตามเป็นไปตามเกณฑ์ไหมใช่ค่ะ
เป็นไปตามเงื่อนไขหรือเปล่าเราจะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่จะช่วยกับทุกท่านนะครับนับตั้งแต่วันบรรจุนะครับเรามีระยะเวลา7 ปี
7 ปี
นะครับ7 ปี
อืม
ถือว่าไม่นานแล้วก็ไม่เร็วไม่ช้าเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะ
7ปีเนี้ยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นระยะเวลาที่แป๊บเดียวนะคะอาจารย์ไม่ใช่ว่าอาจารย์สอนไปเนี่ยอาจารย์ต้องวางแผนเส้นทางความก้าวหน้าของอาจารย์ด้วยเพราะว่าบางท่านเนี่ยชอบสอนมาก
อยากให้ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อาจจะชอบสอนจนลืม
อาจจะเพลิ
ใช่เพลินสอนเพลินเลยใช่ค่ะ
นการทำงานเป็นผู้บริหารด้วยนะฮะ
ใช่
สอนด้วยนะครับเฮ้ยลืมนะครับแต่ว่า7ปีนะฮะก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลาสำคัญแต่ว่า
ใช่ ลืม ใช่ค่ะ ค่ะ
หายห่วงได้นะครับเพราะเรามีทีมงานของพวกเราที่จะพยายามจะช่วยนอกเหนือจากนั้นยังมีค่ายใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ นอกเหนือจากนี้เราก็มีกระบวนการมีกลไกในการ support ของมหาวิทยาลัยด้วยเพื่อที่เมื่ออาจารย์เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยอาจารย์นะคะในการกระบวนการที่จะเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเนี่ย
ครับ อืม
กองทรัพยากรบุคคลร่วมกับฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ดูแลอาจารย์ทุกปีเลยค่ะเราจะมีการจัดโครงการส่งเสริมเส้นทางความก้าวหน้าให้อาจารย์เข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการ
ครับ อา ครับ
โดยการแนะนำหลักเกณฑ์ที่เราคุยกันมาสักครู่เนี่ยแต่ว่าลงลึก
อาครับ เป็นแบบ Exclusive เนาะอา
ใช่ค่ะ เราจะมีผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นศาสตราจารย์แต่ละท่านในแต่ละสาขาในแต่ละกลุ่มสาขาวิชาของทั่วมหาลัยขอนแก่นเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
ในการมาให้คำแนะนำแบบพี่แนะนำน้องเป็นพี่เลี้ยง
อาพี่เนี่ย ครับ
ก็จะดูแลในค่ายวิชาการพาจับมือทำแล้วก็ทำยังไงถึงจะได้ตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยเราก็จะมีอาจารย์ที่ได้ตำแหน่งทางวิชาการแล้วมา
อืม
สร้างแรงบันดาลใจด้วยในการให้ข้อมูลในส่วนนี้ก็อยากให้อาจารย์ติดตามแล้วก็เข้าร่วมโครงการกับฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะเดี๋ยวจะมีการแจ้งประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook เรา
อานะครับ
ก็อยากให้อาจารย์ติดตามรอติดตามได้ค่ะ
ครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับและเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆท่านนะครับ7ปีระยะเวลาอันมีค่าของทุกๆท่านนะครับที่จะมาช่วยกันและให้ท่านได้มีความก้าวหน้าทางตำแหน่งทางวิชาการด้วยนะครับแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเรานะครับฝากติดตามได้ที่กองทรัพยากรบุคคลนะครับFacebook
อืม ใช่ใช่ค่ะ
Fanpage ของพวกเรานะครับที่จะติดตามข่าวสารได้ตลอดนะครับแล้วก็ติดต่อกับพวกเรานะครับเดี๋ยวเราจะมีเบอร์โทรติดต่อของทางทีมงานให้ด้วยอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะป้องกันโทรไปแล้วเจอมิจฉาชีพหรือคอลเซ็นเตอร์หรืออะไรหรือเปล่านะครับเจอกับสี่สาวแสนสวยที่จะให้บริการสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเนื้อหาสาระสำคัญที่จะให้ทุกท่าน
ใช่ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมีอะไรเราก็โทรมาพูดคุยกัน
ใช่ ค่ะ แล้วก็ถ้าฝากไว้สุดท้ายค่ะอาจารย์ถ้าอาจารย์อยากทราบข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการเพิ่มเติมอาจจะเม้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้หลังจากนั้นเราอาจจะมีทีมงานรวบรวมแล้วอาจจะมาทำคลิปอธิบายให้ข้อมูลแบบลงลึกให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดไปนะคะอาจารย์ก็อาจจะคอมเมนต์ฝากอาจารย์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ
ครับ อา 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 ได้เลยครับพร้อมทั้งข้อเสนอแนะและคำถามเนาะ
ใช่
แล้วเราจะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้
ค่ะ
ผมชมนุกุนอกและคุณณัฐอินทมาขอตัวไปก่อนและมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ